บทที่ 7449 พระจิงชิง พอได้ยินชื่อนี้เย่เฉินก็รู้สึกประหลาดใจ ชื่อนี้ปรากฏในหูเขาบ่อยเกินไปแล้ว พระรูปนี้สามารถมาช่วยชี้แนะนานาโกะให้บรรลุธรรมที่วัดฉีเซี่ยได้ แถมยังไปมีปฏิสัมพันธ์กับพระชั้นผู้ใหญ่ในญี่ปุ่นอีก เย่เฉินไม่ใช่คนขี้ระแวง แต่สัญชาตญาณบอกเขาว่า ถ้าคนที่ไม่เกี่ยวข้องกับเขาเลยมาปรากฏในบทสนทนาซ้ำแล้ว ซ้ำเล่าแบบนี้ มันต้องมีเบื้องหลังอะไรบางอย่างแน่นอน เขาจึงถามนานาโกะ คุณได้เจอพระจิงชิงอีกครั้งไหม ไม่ค่ะ นานาโกะส่ายหน้า พระจิงชิงทำพิธีศพเสร็จก็เดินทางออกจากญี่ปุ่นไปเลย ส่วนนานาโกะไม่ได้เข้าร่วมพิธีศพ ก็เลยไม่ได้เจอท่านค่ะ นานาโกะไปกราบท่านคงอินหลังจากที่พิธีศพจบไปแล้ว วัดคินคะคุจิกำลังปรับปรุงอยู่ เลยไม่เปิดรับผู้มาสักการะชั่วคราว แต่โชคดีที่ตระกูลอิโตะเป็นผู้บริจาครายใหญ่ที่สุดของวัดมาตลอด ทางวัดเลยอำนวยความสะดวกให้ เย่เฉินพยักหน้าเล็กน้อย และรำพึง ผู้ฝึกตนที่เราเจอในชีวิตจริงมีน้อยมาก และที่เจอมาก็เป็นศัตรูหรือไม่ก็เคยเป็นศัตรูแทบทั้งหมด พระจิงชิงรูปนี้สามารถเข้าสู่เส้นทางแห่งเต๋าผ่านทางพุทธศาสนาได้ แสดงว่าต้องมีอะไรไม่ธรรมดาแน่ๆ ถ้ามีโอกาสได้เจอท่านสักครั้งได้แลกเปลี่ยนวิชาความรู้กันก็คงจะดี ขณะที่พูดความคิดของเขาก็ได้รับการย้ำเตือนอีกครั้ง ผู้ฝึกตนนั้นหายากอย่างยิ่งดังนั้น ตั้งแต่ที่เขาได้บรรลุเต๋ามาผู้ฝึกตนที่ปรากฏตัวรอบตัวเขาล้วนมีความเกี่ยวข้องกับเขาอย่างใดอย่างหนึ่ง ไม่ก็เป็นคนขององค์กรกอบกู้หมิงต่อต้านชิงที่จ้องเล่นงานเขา ไม่ก็เป็นคนใกล้ชิดเขาเองอย่างนานาโกะที่จู่ๆก็บรรลุเต๋าขึ้นมา และเป็นเพราะการชี้แนะของพระจิงชิงรูปนี้ด้วย มองจากมุมนี้ถ้าการปรากฏตัวของพระจิงชิงไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับเขาเลย มันก็ดูจะผิดแปลกไปจากกฎเกณฑ์นี้แล้ว ตอนนี้นานาโกะไม่รู้ว่าเย่เฉินกำลังคิดอะไรอยู่ เมื่อได้ยินว่าเย่เฉินอยากพบพระจิงชิงด้วยความรักที่มีต่อชายคนรัก เธอจึงโพล่งออกมาทันที ถ้าเฉินคุงอยากพบพระจิงชิงนานาโกะจะลองหาทางติดต่อท่านให้เองค่ะ จะดูว่าท่านยินดีมาพบเฉินคุงไหม เย่เฉินถาม คุณมีช่องทางติดต่อท่านเหรอ นานาโกะส่ายหน้า ก็ยังไม่มีค่ะ แต่พระจิงชิงท่านค่อนข้างมีบทบาทในแวดวงพุทธศาสนา ถ้าตั้งใจหาก็น่าจะไม่ยากค่ะ เย่เฉินถามต่อ ท่านมีสถานะอะไรในแวดวงพุทธ มีใครอื่นรู้ไหมว่าท่านเป็นผู้ฝึกตน นานาโกะตอบ พระจิงชิงเป็นพระที่บวชตั้งแต่ยังหนุ่ม เคยไปศึกษาต่อในสำนักพุทธหลายแห่ง จากนั้นก็เริ่มเดินทางธุดงค์ไปทั่ว บรรยายและถกเถียงหลักธรรมะ ท่านมีความเข้าใจในหลักพุทธอย่างลึกซึ้ง และได้รับการยอมรับจากบรรดาปรมาจารย์พุทธศาสนามากมาย แต่ฉันคิดว่าโลกภายนอกไม่น่าจะรู้ว่าท่านเป็นผู้ฝึกตน แน่นอนค่ะ เพราะเรื่องผู้ฝึกตนมันน่าตกตะลึงเกินไป เหมือนเฉินคุงและค่ะ ปกติก็ไม่ยอมให้คนนอกรู้ความลับนี้หรอก จู่ๆเย่เฉินก็เหมือนตื่นจากภวังค์พึมพำ คุณพูดถูก ผู้ฝึกตนทุกคนมีความรู้สึกเหมือน มีสมบัติแล้วนำภัยมาสู่ตัว พวกเขาไม่สามารถและไม่กล้าให้ใครรู้ความลับของตัวเองได้เลย พูดมาถึงตรงนี้เย่เฉินก็ถามกลับ แต่ว่า พระจิงชิงไม่ได้มีความสัมพันธ์อะไรกับคุณ ไม่ใช่ญาติมิตร หรือไม่เคยรู้จักกันมาก่อน ทำไมท่านถึงยอมเปิดเผยตัวตนของตัวเอง เพื่อมาช่วยชี้แนะให้คุณบรรลุเต๋าได้ล่ะ ฉันก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ นานาโกะเองก็เริ่มรู้สึกสับสนขึ้นมาทันที เย่เฉินยิ่งคิดยิ่งรู้สึกว่ามีอะไรไม่ชอบมาพากล เขาย่นคิ้วแล้วพูดว่า ผู้ฝึกตนในโลกนี้ก็เหมือนนายพรานในป่าทมิฬ Dark Forest ที่อธิบายไว้ในนิยาย The Three Body Problem ไม่มีใครกล้าจุดคบไฟเพื่อดึงดูดความสนใจของคนอื่น พอเห็นคบไฟดวงอื่นก็จะรีบหนีให้ไกลที่สุด หรือไม่ก็รีบจัดการในทันที การที่พระจิงชิงออกมาช่วยเหลือให้คุณบรรลุเต๋าแบบนี้ มันผิดกฎการอยู่รอดของโลกคนที่แข็งแกร่งเท่านั้นที่อยู่รอด นานาโกะเริ่มใจเสียรีบถามเขา เฉินคุงคิดว่า พระจิงชิงมีความคิดไม่ดีใช่ไหมคะ บทที่ 7450 ก็ไม่เชิงหรอก เย่เฉินส่ายหน้า ท่านยอมเสี่ยงโดยไม่หวังผลตอบแทนเพื่อช่วยให้คุณบรรลุเต๋า แสดงว่าท่านไม่ใช่คนเลวแน่นอน และไม่มีเจตนาร้ายแน่นอนดังนั้น ไม่ใช่ว่ามีความคิดไม่ดีแค่มีแรงจูงใจที่ไม่ชัดเจน อย่างไรก็ตามเย่เฉินไม่ใช่หลินหว่านเอ๋อถ้าเขาเป็นหลินหว่านเอ๋อพอคิดมาถึงจุดนี้ เขาน่าจะคิดต่อไปว่าการหายตัวไปของเซียวซูหลัน อาจจะเกี่ยวข้องกับพระจิงชิงหรือไม่ ถ้าเขาคิดได้ถึงขั้นนั้น และลองตามร่องรอยการกระทำก่อนหน้านี้ของเซียวซูหลัน ก็อาจจะได้ข้อสรุปเดียวกับที่หลินหว่านเอ๋อสรุปไว้ แต่ตอนนี้เย่เฉินแค่รู้สึกว่าการปรากฏตัวของพระจิงชิงดูเหมือนจะมีจุดประสงค์อื่น เขาต้องการรู้ให้เร็วที่สุดว่าคนคนนี้เป็นใครกันแน่ นานาโกะจึงกล่าวว่าในเมื่อเฉินคุงสงสัยแรงจูงใจของพระจิงชิง งั้นเราก็หาโอกาสไปคุยกับท่านต่อหน้าให้ชัดเจนไปเลยสิคะ ถ้าท่านบังเอิญไปเจอว่านานาโกะมีวาสนาที่จะบรรลุเต๋าแล้วใจดีช่วยชี้แนะก็คงไม่ต้องกังวลมากนักแต่ถ้าท่านจงใจเข้าหานานาโกะและจงใจชี้แนะนานาโกะเรื่องนี้ก็จะยิ่งซับซ้อนไปใหญ่เลยค่ะ เพราะถ้าผู้ฝึกตนคนหนึ่งสามารถสังเกตเห็นคนธรรมดาอย่างฉันได้ โอกาสเดียวที่เป็นไปได้คือเขาต้องสังเกตเห็นเฉินคุงก่อน การวิเคราะห์ของนานาโกะช่วยเปิดเผยหมอกให้จางลงอีกชั้น เย่เฉินก็เห็นด้วยผู้ฝึกตนที่มีโอกาสปรากฏตัวน้อยมากๆ บังเอิญไปเจอคนที่มีพรสวรรค์ซึ่งมีโอกาสปรากฏตัวน้อยมากๆ เหมือนกัน แถมยังใจกว้างช่วยให้เธอได้บรรลุเต๋า โอกาสที่จะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมา ลองคำนวณดูก็รู้ว่ามันน้อยจนน่ากลัว ถ้าโอกาสที่ผู้ฝึกตนจะมีอยู่บนโลกนี้คือ1ใน10ล้าน และโอกาสที่คนจะมีพรสวรรค์ในการเป็นผู้ฝึกตนคือ1ในล้านโอกาสที่ทั้งสองคนจะบังเอิญมาเจอกันในที่เดียวกันนั้นน้อยยิ่งกว่าที่ดาวเคราะห์น้อยจะพุ่งชนโลกเสียอีก ดังนั้นไม่ว่าจะมองยังไงความเป็นไปได้หลังย่อมสูงกว่ามาก สูงกว่ามากๆ ถ้าเป็นอย่างนั้น จู่ๆเย่เฉินก็มีความคิดที่กล้าหาญขึ้นมาในใจ เขาคิดว่าพระจิงชิงน่าจะเป็นคนแบบเดียวกับถังซื่อไห่อย่างแน่นอน เมื่อคิดมาถึงตรงนี้ เขาก็อยากจะไปพบหลินหวาน เอ๋อที่ภูเขาจือจินทันที เพื่อเล่าข้อสรุปนี้ให้เธอฟังเพราะในจิตใต้สำนึกของเย่เฉิน หลินหวานเอ๋อคือคนเดียวในโลกที่เขาสามารถพูดคุยด้วยได้อย่างตรงไปตรงมา และไม่มีความลับต่อกันได้เลย นอกจากหลินหวานเอ๋อแล้ว เขามีสิ่งที่ต้องปิดบังกับคนอื่นเสมอ นานาโกะเห็นสีหน้าเคร่งเครียดของเย่เฉิน แต่ไม่พูดอะไร เธอก็ตระหนักถึงความร้ายแรงของปัญหา จึงรีบกล่าวว่า จู่ๆก็รู้สึกว่าพระจิงชิงคนนี้น่ากลัวเกินคาดจริงๆค่ะ เขาเข้ามาสนใจเฉินคุงได้อย่างไร แล้วเขามาสังเกตเห็นฉันผ่านทางเฉินคุงได้อย่างไรกันคะ เย่เฉินถูกคำพูดของเธอกระตุ้นเขาจึงรีบถามกลับ คุณยังจำรายละเอียดตอนที่เจอกับท่านได้ไหม จำได้ค่ะ นานาโกะพยักหน้าแล้วกล่าวว่า ฉันได้ยินคนอื่นพูดถึงพระจริงๆ บอกว่าเครื่องรางที่ท่านทำพิธีปลุกเสกนั้นศักดิ์สิทธิ์มาก เลยเกิดความคิดที่จะไปขอเครื่องรางมาให้เฉินคุงค่ะ ก็เลยได้เจอท่านที่วัดฉีเซี่ย พูดถึงตรงนี้เธอก็กระซิบด้วยความเขินอายเล็กน้อย เฉินคุงก็รู้นี่คะว่าฉัน ก็มีความคิดแบบไสยศาสตร์โบราณนิดหน่อย เย่เฉินคว้าอะไรบางอย่างไว้ได้ เขาจึงถามเธอทันที แล้วคุณได้ยินเรื่องของท่านมาจากไหน นานาโกะตอบตามความจริง ในลิฟต์ค่ะ ลิฟต์ที่ทอมสัน First Class นี่แหละค่ะ เย่เฉินยิ่งรู้สึกว่าเรื่องมันแปลกประหลาด เขาขมวดคิ้ว ในลิฟต์ที่ทอมสัน First Class หรือ เรื่องบังเอิญอะไรขนาดนั้น ใช่ค่ะ นานาโกะบอก ตอนนั้นฉันขึ้นลิฟต์ลงไปที่ลานจอดรถใต้ดิน มีเพื่อนบ้านคนหนึ่งขึ้นมาตรงกลาง เธอคุยโทรศัพท์กับคนอื่น ถึงเรื่องที่พระจิงชิงจะมาที่วัดฉีเซี่ย แถมยังบอกว่าท่านจะทำพิธีปลุกเสกเครื่องรางให้แก่ผู้ศรัทธา ฉันเลยรีบเดินตามไปถามรายละเอียดต่อ ดวงตาของเย่เฉินหรี่ลงแสงคมกริบว่าผ่านจากนั้นเขาก็พูดอย่างหนักแน่นทันทีว่าผู้หญิงคนนั้น มีปัญหา